วรรณกิจชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับจากโรงเรียนวัดกรับพวง จากข้อหนึ่งก็ ประสบการณ์ขณะที่นั่งทำสมาธิครับก็ผมก็รู้สึกว่า พอได้ทำแล้วก็ มีสมาธิมากขึ้นแล้วก็จดจ่อกับ ทุกอย่างได้ดีขึ้นมากเลยครับแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า ต่อไปครับผม
พูดไปแล้วพูดไปเลยไม่เป็นไร
ผมรู้สึกว่าผม ผมขอย้อนไปหน่อย
อ่าได้ได้ได้เลยได้เลย
ก็จากที่ผมนั่งสมาธิก็ตอนแรกที่ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายก็ผมก็นั่งไปเฉยๆครับไม่รู้ว่าต้องพุทโธนะครับแล้วก็ จากที่พอได้รู้มาแล้วก็พยายามทำไปเรื่อยๆครับแล้วก็ พอได้ทำไปแล้วมันก็รู้สึกว่า เริ่มปรับตัวเข้าได้เรื่อยๆครับแล้วก็สามารถทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็พอได้ทำไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถ ทำอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างได้จดจ่อมากขึ้นแล้วก็ มีสติมีสมาธิมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็จากข้อสอง สมาธิช่วยผมในด้านใดบ้างก็ ในด้านการเรียนครับ ก็ ผมมีสมาธิในด้านการเรียนมากขึ้นแล้วก็สามารถจดจ่อกับการเรียนได้มากขึ้นด้วยครับแล้วก็ ยังช่วยในด้านอื่นๆได้อีกด้วยครับก็ในด้านในด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์แล้วก็ในอีกหลายๆด้านเลยครับแล้วก็สมาธิสามารถช่วยส่งเสริม สังคมแล้วก็พัฒนา ให้พัฒนาตัวเอง ได้อีกด้วยครับ แล้วก็ยัง ใช้ในการ เอ่อเอาไป เผยแพร่ในการช่วยคนอื่นได้อีกด้วยครับ แล้วก็ข้อสามก็ มีใครบ้างที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของผมก็มีผู้ใหญ่หลายคนเลยครับแถวแถวบ้านที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของผม เขาบอกว่าว่าผมมีสติมากขึ้นแล้วก็ จากที่เป็น เด็กที่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านแล้วก็ มี มีความทุกข์บ่อยๆแล้วก็มีความเครียดครับ พอได้ทำไปแล้วก็เป็นจากหน้ามือไปหลังมือเลยครับ
ที่หนูพูดมาน่ะ มันเป็นสิ่งที่หนูใฝ่ฟ้าและสิ่งที่ดีแล้วเพราะแต่แรกหนูบอกหนูไม่ยอมรับมัน พอ หนูพยายามทำใจให้ความอดทนอดกลั้นให้ขันติ จนเกิดความพอใจอันนี้แหละเขาเรียกว่าฉันทะแหละในระยะสี่ตัวแรกเลยมันต้องมีความพอใจฉันทะรักใคร่ก่อนมันถึงจะไปได้ขันติถึงจะตามมาวิริยะถึงจะตามมาถูกต้องแล้วครับเชียร์ให้หนูทำต่อไปนะครับครับเชิญครับคนต่อไปครับ